ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ บริษัท miccell จำกัด เป็นผู้นำด้านฉนวนกันความร้อนมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายฉนวนกันความร้อน ประเภท Non-Cross-Link Low Density Polyethylene Foam ที่มีโครงสร้างเป็นเซลล์ปิดอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท miccell จำกัด มุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนาการผลิตฉนวนกันความร้อน เพื่อช่วยลดการใช้พลังงาน การประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสุขภาพ สำหรับการใช้งานเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกค้า ดังนั้นบริษัทจึงได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบของฉนวนกันความร้อน ที่เป็นมาตรฐานการยอมรับจาก ยู เอ็น ดี พี เจ้าเดียวในประเทศไทย สินค้าแนะนำ Platinum Series ฉนวนกันความร้อน พี อี Foam เคลือบด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีอายุใช้งานที่ยาวนานขึ้น โดยมีคุณสมบัติพิเศษดังนี้ หนึ่ง บ้านเย็น ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนที่เข้ามา กักเก็บความเย็นให้คงอยู่ภายในบ้านหรืออาคารได้ดีเยี่ยม โดยมีความคงทนต่อรังสี ยู วี และสภาวะอากาศต่างๆได้เป็นอย่างดี สอง ประหยัดค่าไฟ ช่วยลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ จึงช่วยประหยัดค่าไฟมากกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ไม่ลามไฟ ไม่เป็นเชื้อเพลิงเมื่อสัมผัสประกายไฟ จะไม่ลามไฟ จึงไม่ก่อให้เกิดเพลิงไหม้ สี่ ไม่ดูดซับน้ำ เมื่อหลังคารั่วน้ำฝนก็ไม่ทำให้ฉนวนเสื่อมสภาพ ช่วยลดความดังของเสียงน้ำฝนที่ตกกระทบหลังคา ห้า เป็นมิตรต่อสุขภาพ ไม่มีกลิ่น ไม่เป็นฝุ่นผง ไม่ก่อให้เกิดปัญหาการแพ้หรือคัน ที่มีผลต่อสุขภาพผู้บริโภค หก อายุการใช้งานยาวนานมากกว่า ห้า ปี เพราะเนื้อฉนวนถูกเพิ่มคุณสมบัติพิเศษในการกันน้ำ พร้อมหุ้มด้วยอลูมิเนียมแท้ เนื้อบางมีความหนาเพียง เจ็ด ไมครอน จึงทำให้ทนทานไม่กรอบแตก โดยไม่ทำปฏิกิริยาต่อสารเคมีใดๆ จึงไม่ทำให้สีซีดจาง
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง